ต้องขับต้องไปซื้อขับรถไปซื้อ เออเดี๋ยวไปวิ่งขับรถ
อืม ได้เพื่อน
นายเฝ้ารถไว้ทันปะวะเฮียรถจะลบ
ได้เพื่อนได้ได้ มาร์ตินสวัสดีครับ สวัสดีครับมาร์ตินสวัสดีครับผมสวัสดีครับมาร์ติน สวัสดีครับมาร์ตินสวัสดีครับคนสวยของพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับคนสวยของพี่ ทำอะไรเหรอครับ มีแฟนยังเอ่ย ลดลบไม่ไรครับเดี๋ยวขึ้นตอนสุดท้ายก็ได้น่าขึ้นทันอยู่เนี่ย น่าขึ้นตอนวิสุดท้ายเดี๋ยวนั่งข้างๆกันแล้วกัน น่าจะไม่ลบ รอ รอสลับตอนหนึ่งวิ แหมแหมอะไรครับแฟนเขาคุยกันครับ มามองมาแหมอะไร ไอ้กะไปไหนติดสาวแล้วปล่อยไปครับผมว่าผมจะตัดหางมันปล่อยวัดละไอ้ตัวบ้าผู้หญิงเนี่ย ไอ้ตัวติดหญิงอะผมตัดหางปล่อยวัดละ มันทิ้งว่าผมแล้วไอ้เหี้ยน่ะไอ้ทุเรศเนี่ย ไอ้เด็กเหี้ย ติดสาวไอ้สัตว์ ติดไม่ลืมหูลืมลืมตา พงเพื่อนไม่เคยมาหาไอ้นาส้นตีน ไปแต่งชุดคู่อยู่กับเขาว่าเอ้ยหวานแหววแหม หล่อเชียวโหไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ดูหน้ามันดิเนี่ยดูหน้ามันดิตอนมันยิ้มใส่ผมอะแบบเอ้ยอาเธอร์ทำอะไรวะเพื่อนผมกลับมาแล้ว ทำมาเป็นแบบ
กล่องเพื่อน
ทำมาเป็นแบบอือไอสัตว์เดี๋ยวก็ทืบ
แต่ต้องนั่งเป็นคนขับเพื่อนไม่คนขับรถลบอยู่ดี
รอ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  สาม
เอาใส่ไหวพริบ
สอง หนึ่ง เป็นไงเพื่อนเป็นไง
เย
เป็น้ไงเพื่อนเป็นไงเป็นไง
ลู ก เย
ผมเป็นด้วยผมเป็นผมเป็นผม้เป็นผมเป็นผมเป็นเพื่อนผมเป็นเพื่อน
เฮี หนึ่งวิ แบบ <laughs> ผมเก็บรถก่อน กระดาษเขียว รับกระดาษเขียวนะเพื่อน
ได้ได้ ฟ้องพี่พี่ฟ้องพี่ชายใหญ่จบเลยผมไม่ใช่นี่ไงผมไม่อยากฟ้องครับถ้าฟ้องขึ้นมาเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวพี่ใหญ่ผมโดนโดนพี่ใหญ่ผมสวดยาวว่าติดหญิงเกินไง แต่ผมไม่อยากอะไรกับเพื่อนไงผมปล่อยครับผมปล่อย พอแบบพอมาไอ้อาเธอร์ทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อนทำอะไรเพื่อนรู้ป่าวว่าว่าว่าทำไมเนี่ย รู้ป่าวว่าทำไมแคปอะทำไมแคปพวกผมถึงได้ช้ากัน ทำไมแคปพวกผมหรือว่ายาผมเลยได้ช้าก็เพราะว่าไอ้เหี้ยที่ติดหญิงครับไม่เคยนำใครได้เลยไอ้เชี่ยโชคอะไอ้เชี่ยโชคอย่างอย่างเช่นอย่างโชคผมเข้าใจได้นะพี่ต้าผมเข้าใจได้คือพี่ต้าเขาชิวๆอะ
ที่เก็บรถที่เก็บรถหายเหรอเพื่อน
นี่ตรงนี้เพื่อนตรงนี้ อย่างพี่ต้าเขาชิวๆแบบว่าแบบ แบบเรียกว่าอะไรอะแบบเขาแบบ ไม่ค่อยเขาเขาไม่ค่อยอยากสั่งใครอะไอ้โชคก็ไม่ค่อยอยากสั่งใครแต่ไอ้เฮียกาดเนี่ยสั่งได้แต่ไม่ทำครับ
รีหลอกก่อนมา
โง่
ได้เต็มไหม
ไอ้เฮีย คือไปเดี๋ยวนี้ทำไมเดี๋ยวนี้ไปหล่อแล้วแต่งตัวหล่อแล้วไปอยู่กับทรงอยู่กับสาวแหม ทำตัวติดหล่อนะไอ้เหี้ยยุงแหมไอ้สัตว์ดูดิดูปากมัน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 ดิ ดูปากมันดิดูปากมันดิปากโคตรแหลมมาดูดิ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาปากไปจิกเขาอีก ไอ้บ้า ฉีดยาให้หน่อยครับ
ได้ครับได้เลย
ผมครับ
ยาด้วยครับ
ใช้หูฟังแล้วผมใช้ in-ear HyperX ครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนละเป็นหูฟังไร้สายละแต่อาจจะเป็นครอบไม่ก็แบบ in-ear ผม ผมใช้หูฟังครอบแล้วมันแบบมันไม่รู้ดิ ผมอยากเปลี่ยนมาใช้ in-ear ตอนนี้ผมใช้ in-ear อยู่ครับ ชิล เฮ้ยไหนว่าไอ้เหี้ยทากาจะมาธนาคารป่ะเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนว่ามันจะมาป่ะ เฮ้ยน้องเรามาดูกันว่าไอ้ทากาจะมาธนาคารเปล่าวะเอ็งว่ามันจะมาป่ะธนาคารธนาคารไอ้ทากงทากะอะไรเนี่ย เอ็งว่ามันจะมาป่ะ
ผมผมเห็นไปขายปลากระสาวแล้วบอก
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
มีไฟนี่ปะ
น้องน้องพี่ธรรมาครับชื่อเบบี้กัสครับพี่อาเธอ
อ๋อโอเคน้อง
ตั้งห้องไว้หน่อยหนึ่ง
ได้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 
เยอะพี่
เอ็งเอ็งมาไงเนี่ย มาช่วยเล่นธนาคารเหรอ ใช่ป่ะ เอ็งมาช่วยเล่นธนาคารใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับ
โอเคโอเค
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบบี้กัสครับ
อ๋อโอเคสวัสดีครับ
ผมอยากจะบอกนะครับว่าตอนเนี้ย น้องๆในแก๊งที่ขยันขยันเนี่ยผมบอกเลยว่ามีพวกน้องๆสตาร์คเรียวครับขยันมากพวกเทเลอร์ พวกทอยพวกชาร์กอะไรเงี้ยพวกปาร์คขยันมากครับเทเลอร์นี่ ขยันจริงนะพวกเทเลอร์อยู่ยันเช้าทุกวันเลยครับเทเลอร์แบบบอกว่าอยากอยู่อยู่ยันบ่ายแล้วก็ไปพักแล้วก็มีซ้อมต่อตอนช่วงค่ำอ่ะขยันมากนะพวกน้องๆอ่ะ ถ้าเห็นน้องๆหายช่วงค่ำนี่คือผมไม่แปลกใจนะเพราะน้องมันอยู่ยันเช้าจริงนะมันรอเล่นธนาคารให้อ่ะ บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้แต่น้องมันก็อยู่อ่ะอันนี้ผมว่าดีมากเลยแล้วน้องมันบอกผมว่าน้องมันมีไฟจัดเลยช่วงตอนเนี้ย จากแก๊งอ่ะมันบอกมันมีไฟมากนะมันบอกมันบอกมา ใครเอารถยกมาวะเห็นปะ
เห็นดิ ไม่รู้
สองสี่หกแปดขาดสองวะ
ขาด ขาดมึงต้องมา
เฮ้ยถ้าเอ้ยบอกมันดิว่าบอกมันไม่ต้องมาบอกมันไม่ต้องมาบอกมันไม่ต้องมา บอกมันไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาก็ได้
บอกว่าเดี๋ยวแล้ววันนี้กูจะฟ้องพี่แจ็คด้วย
แล้ววันนี้กูจะฟ้อง
อยู่แต่กับผู้หญิงกูดูออกเลยถ้ามันอยู่อย่างเงี้ย แค่นั้นพอบอกมันไปด้วยอยู่แต่กับผู้หญิงไอ้ทุเรศ
กำลังจะมา
ผมเจอเขาอยู่พี่เธอ
จะขี่รถมาในในหนึ่งนาที
นั่นแหละ
บอกมันด้วยว่าทุเรศ
ไม่
ไม่รู้เวลาจริงป่ะพี่อยู่กับสาวอยู่ได้เว้ยแต่ มันมันก็ต้องรู้หน่อยว่าเวลาเวลาแก๊งกี่โมงอ่ะ
ไม่ก่อนก่อนห้าโมงพี่กับแบ็ครอที่ตกปลาแล้ว
ใช่ทุเรศไอ้เหี้ยเนี่ย
ด้วยเออ
อันนี้จริงพี่อันนี้จริงพี่ใช่ครับใช่จริงจริง
ทุเรศไอ้เหี้ยไม่รู้เวลา อยู่แต่อยู่กับผู้หญิงอยู่ได้ไงแต่ต้องรู้เวลาด้วยป่ะพี่จริงป่ะ
ใช่ จริงครับ
ไม่เตรียมพร้อมเลยอ่ะมันก็รู้ว่ามีธนาคารห้าโมงอ่ะ
ใช่ครับต้องแก๊งก่อนเธอครับ
ใช่
ที่หลังครับ
ใช่ต้องแก๊งก่อนเธอเว้ยไม่ใช่เธอมาก่อน
ต้องครับพี่ถูกต้องครับพี่
คนขาดเดี๋ยวมันจะไปนอนละ
ใครพูด
มันไง
ก็ให้มันไปนอนเลยเดี๋ยวกูฟ้องพี่แจ็คเอาวันเนี้ยธนาคารไม่มาช่วยแต่อยู่นะอยู่กับผู้หญิงด้วยเดี๋ยวกูบอกด้วยพี่แจ็คด่ามันแน่
กูยังมาคิดดู
เอ้ยกูยังมาคิดเอาดิ
จริงพี่ก็จริงพี่
จริงครับจริง
จริง
จริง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 เป็นไรแบบ
เข้าวงไหมเพื่อน
กลัวมีไฟจัดกลัวมีไฟจัด
เข้าวงมาพี่เลนพี่คิว
สวัสดีครับฟู
พี่เลนเดียวพี่
เต็มเลนเลยเมื่อกี้กำลังตก
โดนยิงกว่ากลางกระบาล
บอกบอกมันไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาเดี๋ยวเล่นเก้าคนก็ได้บอกมันไม่ต้องมา
โอ้ยไม่ใช่
ทากะไปไหนทากะทากะ
ติดผู้หญิงพี่ติดผู้หญิงติดผู้หญิงผมพูดตรงๆเลย ติดผู้หญิงลืมแบบติดผู้หญิงจนไม่ดูเวลาว่าเวลาแก๊งมีกี่โมงบ้างไม่รู้เวลาใช่ไหมครับคนสวย
โดนหัวใจนะครับคนสวย
ครับฟู
ครับคนสวยครับ
มันถือปืนน่ามันจะไม่น่า
ครับคนสวยครับ ครับผม
ครับผม
ชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อลิสาครับผม
เออ
ชื่อเหมือนพี่ผมเลย พี่ชื่ออะไรนะ
ลิส่งครับ
โอ้เกือบแล้วไอสัตว์เกือบชนกูแล้ว
ถั่วลิสงเหรอ
ถั่วลิสงเลยเหรอ
อ๋อ เป็นบังวะเนี่ยขายถั่ว
โอ้ยโอ้โห
พี่เขาบอกพี่เป็นบัง พี่ลิสง
รักรักจริงครับรักจริงเหมือนกัน
ฮะ สวัสดีครับ
สองสี่หกแปดเก้าเรามีเก้าคนนะจำไว้ว่าไอ้ที่ทากาอยู่แต่มันไม่มาจำมันไว้พอแล้วก็บอกพี่แจ็คเอ้ยวันนี้ผมฝากบอกพี่แจ็คไว้นะถ้าใครอยู่อ่ะถ้าพี่แจ็คเข้ามาฝากบอกพี่แจ็คด้วยว่าไอ้ที่ทุเรศเนี่ยมันไม่มา เอางี้เดี๋ยวเราดูกันว่าถ้ามันถ้ามันมาถ้ามันมาทันอ่ะก็ไม่ต้องฟ้องแต่ถ้ามันมาไม่ทันอ่ะค่อยบอกพี่แจ็คโอเคปะ ไอ้เหี้ยนี่ติดหญิงแต่ลืมดูเวลาแก๊งจริงปะพี่เป็ด
จริงครับน้องชาย
จริงอายุอยู่กับสาวได้อยู่อยู่ได้ถูกไหมพี่
ใช่
แต่ห้ามลืมเวลาว่าแก๊งมีอะไรถูกไหม
ถูกต้อง
จริงครับพี่ชายถูกต้อง
พี่มองในอีกมุมนึงมันอาจจะมาสามสิบวิสุดท้ายก็ได้เพราะมันคิดว่ามันบินมาได้ไงมันเลยเร็ว
อ๋อ
มันเป็นยุงไงพี่มันเป็นยุงไงมันเลยบินมาได้ไงมันเร็วกว่าคนอื่นเขาอยู่แล้ว
ทุเรศทุเรศเดี๋ยวด่ามาด้วยเดี๋ยวด่ามาซ้ำด้วยไอ้เหี้ยตัวติดผู้หญิงนะ
เราดูเดี๋ยวมันจะยิมันจะบินมาปากน้ำแหลมเลยเนี่ย
ปล่อยมัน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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกูแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไกลด้วย
ให้สาวส่งไกลๆให้สาวส่ง
มึงมึงมึงไม่ต้องจอดแอบหรอกไอ้ทุเรศจอดแอบทำควยอะไรไอ้ควาย จอดแอบทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยตัวบ้าผู้หญิง เหี้ยถ้าเมื่อกี้ถ้ามึงมาไม่ทันกูฟ้องพี่แจ็คแล้ววันนี้ตอนเย็นไอ้ทุเรศ ไอ้เหี้ยปากแหลม ไอ้เหี้ยซูเนโอะไอ้บักเคมเบะ ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เหี้ยตัวบ้าผู้หญิงเลยไอ้เหี้ย แคปไอ้เหี้ยแคปก็ไม่จกไอ้ควายแล้วบอกอยากจะทำยาอยากมีเงินไอ้เหี้ยมึงอยู่แต่ผู้หญิงแล้วจะเอาเวลาไหนไปมีเงินไอ้ควายไอ้เหี้ยแหลมไอ้บักเข้มเบะ ไอ้เหี้ยไอ้ซูเนโอะ เดี๋ยวไอ้มึงเป็นมึงเอางี้มึงเป็นลูกมึงมึงเป็นลูกมึงเป็นลูกของเจ้าของเนี่ยโฮเนคาว่าแล้วมึงไม่รู้เวลาได้ไงว่าไอ้เด็กเหี้ย สัตว์ ตอนป สี่ ตอนป สี่ ถ้ากูเป็นโนบิตะนะกูจะเอาเนี่ยกูจะเอายางลบปลาหัวมึงไอ้เด็กเหี้ย
โอ้โห
ไอ้ ไอ้หัวหมา ไอ้เหี้ยปากปากแหลมแค่ปากพอจมูกไม่ต้องไอ้เหี้ยพีนอคคิโอ โง่ เหี้ย
โดนเป็นชุดเลย
ทุเรศจอดไกลแหมทำทรงไม่อยากให้เพื่อนรู้ไอ้เหี้ยตัวติดหญิงไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้หันหันไปเห็นพอดีเลยนะมอไซค์อ่ะ
นะคุยในหัวอยู่ใช่ไหมเพื่อน
คุยกับเขาในหัวอยู่
โอ้โห
คุยกับเขาในจีไอ้เหี้ย คุยเหี้ยเหี้ยเหี้ยคุย
เบาเพื่อนเบาเพื่อนเบา
มันไม่เถียงเพราะเป็นเรื่องจริงไง เหี้ย
เพื่อนเบาหน่อยเพื่อน
ตัวติดหญิง บ้าผู้หญิง แคปไม่จก อยู่แต่กับสาว เหี้ย